สร้างสร้างมาหอดมองชะง่อนนี่
มันขั้น
เอาสีคางมา
มาสีตรงนี้มาสี
มาสีกับตรงนี้อ่าสีตรงนี้แหละครับนี่มันสูงดิ สร้างสัตว์ป่าเนาะ
มองเตา
ก็เลย ก็เลยเอิ้นหิน
มองเตามันก็จะยื
เลยเลยเอิ้นหินสร้างสีอ๋อ
ด เกาหลัง
ที่มาที่มา
เกาหลังเกาหลัง
มันเป็นชะง่อนหิน
หินเก่าหลังของสร้าง
มันนะเป็นน้องมาครับสร้างสร้างขั้นกันจะเอาสร้างเอาโตมาสีกับหิน
อาสาธิตสีละสีหลัง
ก็เลยหินช้างสี
นี่สีสีสี
อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ หินช้างสีครับอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ก็อยู่เขตอำเภอ บ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นก็ประมาณ หกสิบกิโลครับมา ขึ้นมานี่ก็สิ เป็นเขื่อนอุบลรัตน์ครับนี่น้ำเหนือเขื่อนขึ้นมาเขื่อนก็อยู่ทั้งพูนครับ วิวสวยครับ เป็นจุดชมวิวหินช้างสี เขตอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ โอ้สวยงามครับ โอ้วิวสวยวิวสวย วิวสวยมากเลย จุดชมวิวสวยงาม เหนือเขื่อนอุบลรัตน์ จุดจุด มาปลาพลา
เป็นไงพ่อ
มา
สวัสดีค่ะมามาถ่าย
ให้ไรวะ
มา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 
รูป มด
ดูเลยจะไปใกล้ที่ที่อันนั้นด้วยนะ
โอ้ย
นี่มาใกล้จะมาใกล้หลาย
วัววิน
อืม
ยังเป็นชื่อผาหมื่นอยู่สมือ
อ๋อลองอุดกันมาเนี่ยลองอุดกันมาเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอืมมื้อนี้
เออ ปลามดปลามดนะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พานอ่า
เพิ่นพาแม่มาเที่ยว
พ่อแม่เที่ยว
แม่ทั้งสองมาเที่ยว
มือ มือนี้วันแมนวะ
เอ่อเพิ่นบ่ทันได้เคยเห็นนั่นหินสร้างสี
เออ เออสี
แม่ของลูกค่ะ
อ่า
เออ
แม่ของลูก
ก็โอเค
เออ
ลูก
บรรยากาศก็โอเคก็ดี
ลูกบอกพามาเที่ยว
เออ
มื้อนี้ลูกเต้าบ่อยู่แล้ว
เออ
ลูกเต้าเขาไปอยู่ทางอื่นกับ
อืม
พากันอ่า
มาเที่ยว
พาแม่มาเที่ยว <laughs>
พาแม่
ประมาณนั้น
เออ
เออ
มันพาแม่เฒ่ามาเที่ยว
เออ ถึงพาแม่เฒ่า อย่าไปใกล้หลายล่ะ
เดี๋ยววิวงามครับพี่น้อง ไป เดินไปดูหินใหญ่วะท่าน
หินใหญ่แล้วก็หินเหม็นพร้อม
ไปไป
หินดินแดง ล่างก็ได้กันเลยล่าง
ขึ้นไสขึ้นตรงนี้เตะบันไดนี่บอก
ขึ้นไปเหมือนถ้าไป
อ๋อส้มสูง
สูงสูงซื่อๆ
เอาไปก็ได้ในอุตสาหมาแล้วไป
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกแบบนึง
อุทยานแห่งชาติน้ำพอง
มัคคุเทศก์นำทางเพิ่งเคยมา
อุทยานเพิ่นเฮ็ดไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว
ไว้
ไปชมวิวมุมสูงครับ มีมุมสูง ว้าโถ สวยสวยสวย จุดชมวิวมุมสูง พูดนะ
เพื่อนอุบลรัตน์นี่บ่เป็นธรรมดา
อ่า
เบิ่งมันกินไปจากหมู่บ้าน
ใส่ แม่นเบิดบ่นี่
เอ้าหน้ามาค่ะเห็นบ่พุ่นท่วมหมดในหมู่บ้านน่ะ
บ่ แม่นบ่เฒ่า
เออจักกี้มันก็มีวัดมีหยังกันบ่
อืม พูดนะหมู่บ้านให้ นี่ก็แม่น
เออเห็นบ่
คือเขาเจ้าแบบอนุญาตให้ไป
พูด ถ้าพูดเขื่อนนี้ยังพูดมันบ่เนี่ย
แม่นพุ่น
พูดเอออันนี้มันเหนือเขื่อน
หาเขื่อนอันนี้
เหนือหางเขื่อนหางเขื่อน
หาง เออพุ่นหัวเขื่อนมันอยู่พุ่น
โอ้ยจะพูดเขื่อนอุบลรัตน์
นี่เด้ถนน
อืม
ไม่มีติด
อ๋อเป็นไปหาเขื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นไปหาเขื่อนเด้
เราจะไปเส้นนี้ละไปกินข้าวเที่ยงเขื่อน
แม่น อืม
บางแสนสอง
มันก็มีร้านอาหารแถวนี้เลย
อืม
เขาก็แวะแล้วแต่สะดวก
ครับ ครับ
เข้าไปหมู่ในหมู่บ้านน่ะก็มีนั่นในร้านอาหารน่ะ
อืม อืม
เฮาสิไปหม้องใดก็แล้วแต่เฮาสิไปเริ่มต้นหม้อง
สูง
อ่าบางแสนสองก็ได้
แม่นแม่น
หรือเฮาสิ อยู่ อ่าทางที่เฮาสิลงไปเนี่ย
อืม
เดี๋ยว มีอ้ายอยู่ผู้หนึ่งโทรหาเราบ่พอ
อืม
ว่าสิพาไปสิไปซับหน่อไม้
อืม
อยู่สวนเรา
โอ้จะเคยไปหรือบ่
เที่ยวหน่อไม้มาน่ะ
อืม
แม่นโทรเมื่อกี้เราบ่รับสาย บ่รับสายนี่ก็โจมตีเลย
เส้นนี้เส้นนี้ก็คือไปเขื่อนอุบลรัตน์เลยครับเนี่ยไปพูดละ เลียบภูเขาเลียบไป ไปเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เส้นที่เข้ามาคือทางนี้มาจากทางบ้านฝางไปเลยเอาอำเภอบ้านฝาง ครับ จากขอนแก่นมาบ้านฝางมาฮอดหินช้างสีนี่ประมาณหกสิบกิโล ครับโอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง อากาศสวยงาม ไปไปเบิ่งวิวมุมสูงอีกขึ้นไปอีก <laughs> อ๋อป่าพลาขึ้นไปแล้ว เสียวสูงส่ำใด
สูงจังไหนถามว่าดู
อ้ายกะสูงคือเก่าล่ะ มุมสูงสวยคือเก่า โอ้มีแต่ป่าครับ เป็นเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับนี่หินช้างสีนี่อยู่นะ ป่าธรรมชาติ สวยงามสวยงาม วิวสวยวิวสวย
อันนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันบังต้นไม้ ดูก็
โอ้เขื่อนนี่พุ่น วัดอะไรมาเนี่ย
อ๋อ
ภูพระบาทอะไรนะ ที่ที่เราไปนะขาวๆโน่นพระพุทธรูป
อะไรจะตัวเป็น
อยู่บนภูเขาเยอะพูดล่ะ อันนี้มันหางเขื่อน
อันนี้หางเสือ
เดินต่อไปดูหินช้างสีต่อ ก่อนนี้มีแต่ก่อนใหญ่ๆ ผาเก็บตะวันสะพานเชื่อมหินอ่าทางนี้ครับ ไปทางพี่ละผาเก็บตะวันที่มองในเนาะบัดนี้สิบ่อยู่ไกลอยู่ติ
ทีนี้เขาก็เริ่มต้นมาจากนี่เขาก็มาหอ อยู่ตอนนี้เขาอยู่นี่
โครงการพัฒนาเส้นทาง
หอหอสูง เขาก็สิมานี่
เออ
มานี่แล้วก็สิไปนี่จุดสิ้นสุด
อ่าจุดสิ้นสุดเอาอ่าไปดูหิน
หิน
สถานีที่เจ็ดหินช้างสี
เดินอย่างนี้
โอ้เส้นทางเดินธรรมชาติ
ดีดี
ศึกษาธรรมชาติป่าอนุรักษ์ ไป อุดปะมดปะพลาไปก่อนละ วันนี้พาพี่น้องมา ชมธรรมชาติ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองครับเป็น จุดชมวิวหินช้างสี
หมู่บ้านเปลี่ยนจากเฮ็ดหน้ามา
อืม
มาปรับประมงทันทีเลย
เขตอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น
แต่มันก็เลี้ยงจังหวัดขอนแก่น หลายจังหวัดได้ ในหลวงเราบอก
โอ้โหหินมีแต่ก้อนงามๆครับ
ตะกี้มันเป็นขาห้อง มันเป็นห้องน้ำมันบ่ ห้องน้ำที่เป็นน้ำมันก็เลยเม็ด
สวยงามหิน
น้ำพุด น้ำสิงน้ำน้ำน้ำนี่ ไปมองได้หัวตาย บ้าน
นี่ก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติหินช้างสีนะครับ
มันเชื่อม
อืมมีสะพานยาง ส่วนทางพี่ก็เป็นเขื่อน ข้างหน้าเป็นน้ำข้างหลังเป็นเขา
หูแห้งดี
โงเฮงดี
ฮวงจุ้ยเดี๋ยวถูกหลักฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย
ฮะ ด้านหน้าติดน้ำ
ฮวงเฮงเนี่ยมันรักษาคนเออเขาเรียกว่าฮวงจุ้ย
ด้านหลังติดเขาดิ ฮะ ด้านหน้าติดน้ำด้านหลังติดเขาบ้านติดไฟแนนซ์ <laughs> ติดติดแบงค์ <laughs> ฮวงจุ้ย
คน คนกำลังติดคุก
<laughs> ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวสะพานเชื่อมหินน้ำในดินในโพรงหิน สี่มาทั้งพีละ
เป็นไงล่ะตัวคือไม่แท้
<laughs> โอ้
มาก็ขายนี้
เออคนคนละทาง โอ้สาวๆ เก่งจังเลยสาวน้อยนี่เก่งจังเลย
วันเสาร์นี่วันนาบุญนะนี่ไหมวันนาบุญตอนเด็ก
เออสาว <laughs>
เก่งย่างเก่งกว่ายาย
เก่ง <laughs>
ย่างเก่งกว่ายาย
ๆจะได้เล่าก่อน
ไหวปะ
เอาไปเนาะ
<laughs>
นี่ไงบอกเด้อ
สะพาน ขามโอ้สวยงาม บนทางเดินมาเมื่อกี้ครับ รอปลา มีแต่หินครับ เส้นทางท่านชมธรรมชาติ สวยงามเลย เราจะไปเบิ่งจุด ที่หินลักษณะคล้ายช้างลุงพูดว่า เป็นหินสีออกแดงๆแล้วก็ รูปร่างคล้ายช้างก็เลยหินเรียกว่าหินช้างสี
หมามันโลนไหม
ยังวะ มันต้องเปลี่ยน เก็บตะวันผ่านหรือยัง
หาเก็บตะวันยางอีกห้า
ยังมาถึง
ห้าสิบเมตรน้ำใน
ร้อยห้าสิบเมตร
น้ำในโพงอีกสองร้อย
พงหิน
อ่า
พวกนี้เองสิ
<laughs> อ๋อ เอาจินตนาการเอาครับ หิน สวยงาม
มื้อนี้พ่อ
เหมือนลูกแมวน้ำมาก
มื้อนี้พ่อพ่อกับผ้า แม่แม่มาเที่ยว
เหมือนลูกแมวน้ำมาก
<laughs> วันนี้วันแม่
เออลูก ลูกพ่อได้ผ้ามาผ่อนพ่อก็เลยผ้าแม่มาเที่ยว
เออ แมนแมน โอ้หินมันหลายเนาะ โอ้พี่เรางาม นี่ วิวงามครับเขื่อนอุบลรัตน์ ปลายเขื่อนเหนือเขื่อนครับนี่ ต้นเขื่อนหน้าเขื่อนนี้พูดครับ โอ้ หินวานน่ะนี่หินรูปคล้ายๆ คล้ายๆปลาวาฬนี่
บาน
อันนี้คืออ่ะคือสุด
คือจะได้นี่ หินวาน คล้ายๆรูปปลาวาฬเลยนี่
สี่ร้อยห้าสิบนี่แหละลูกนี่แหละ
ถ้าผลเป็นหินช้างสี อันนี้หินวาน จะมีหินรูปร่างต่างๆเยอะแยะเลยครับ พูดอีกซุ้มหนึ่ง
ถ่ายรูปปะ
ให้มันหมด อ่ารูปเดียว
อ๋อจุดเช็คอินพุ่น โอ้สวยๆ
เอาถ่ายรูปมันอะไร
เอาก็ไปถ่ายไป จุดเช็คอินตัวนี้ เอา
ยืนหน่อย
ทางนี้เป็นผาเก็บตะวันครับพี่น้อง นี่โอ้ เก็บตะวันคลิป <laughs> ผาเก็บตะวัน ที่จริงกันเฮามาเนี่ยมันเนี่ยมันแรงมันสิงามครับตะเวนสิตกดินนะพี่เนาะ
ใช่แต่มัน
โอ้เอาถึงเป็นผาเก็บตะวันอยู่นี่ตะวันสิตกดิน
ปีนอ่ะมันคือเห็นแบบปีน
สวยงาม ตะเวนสิตกทั้งพี่ครับยามมื้อแลงพอดีเฮามาตอนนี้มันใกล้ๆเที่ยงมันเลยบ่งาม ผู้ใดสิมาชม ผาเก็บตะวันน่ะต้องมาตอนใกล้ๆตะเวนตกนะครับเด้อ ตะเวนตกสิตกทั้งพี่ล่ะ ฮะ
นี่มาเลี้ยวมองนี่
อันนี้คือ
มองนี่ ขึ้นแม่น้ำปะ ครับหาแมวน้ำ
ฮะ ผาแมวน้ำติ
นี่นี่มันยืนจะมองนี่
อ๋อหินแมวน้ำ
ไอ้หินแมวน้ำนี่
เออนี่หินหินแมวน้ำเออคือคือว่ะ
คือปะ
คือคือ หินแมวน้ำคืออยู่นี่ครับนี่ หินแมวน้ำนี่คือรูปแมวน้ำเลย โอ้ยหินรูปร่างต่างๆนี่เยอะแยะเลยครับเนี่ย อืม
นี่ท่าขึ้น
สวยงาม สวยงามมาก ธรรมชาติรังสรรค์ ปั้นแต่ง
ใช่แต่มันแบบเย็นเนาะ
ต้นไม้มันหลาย
เออหาเย็นๆนะ
แต่ว่าเอาคือเดี๋ยวมันเห็น
ส่วนทางนี้เป็นหินคิงคองเห็นไหม มันติดป้ายไปครับ คือบ่ เบิ่งเอาเด้อ
นี่ก็
นี่นี่ หินคิงคอง อ๋อคืออยู่คือคิงคองอยู่เด้อ กันมองพุ่มมุมสูงแห่งสิคือเด้อเนี่ย หินคิงคอง ส่วนทางนี้ รูปร่างอย่างเนาะทางนี้เนาะ โอ้มีหินรูปร่างต่างๆครับ หินไอโรบอทว่าไงวะนี่ โอ้คือหุ่นยนต์เตะ ต้องไปเบิ่งไกลๆครับ ไอโรบอท หินไอโรบอทเนี่ยมามองมุมไกลๆยังสิคือครับ เออคืออยู่ คือหุ่นยนต์ป่ะ เออคืออยู่เด้ ไอโรบอท
ไปนั่ง นั่ง
ไปมานี่ ต้องเขาไปเบิ่งไฮไลท์ได้ไหมล่ะเขาอุตส่าห์มาหินช้างสีต้องไปดูหินช้างสี
ไปว่าบ่ฮอดฮอดใส่แล้วนี่ไปยัง
เขาก็โค้งขึ้น
โก้ขึ้นมาเนี่ย
อ่ะสุดแค่นี้บ่
ไปอีกได้อยุ่หนึ่ง
พอแล้วเขาจะไปเบิ่งหินช้างสีทั้งปุ่นมาเนี่ย ร้อยห้าสิบเมตร
อ๋อเห็นเห็นสีทอง เห็นอะไรบ่ มียังใหญ่
ป้า ธรรมชาติเนาะ
อันนี้ดอกต้นจานนี่นี่
แมน
ดอกจานนี่นี่
ดอกจานหรือทองกวาว
นั่นไหวป่ะน่ะ
ไปปลูกไว้สองต้นนั้น
แมน
ดีแต่บางเนื้อมันสิออกดอกบ่
ไหวเด้อ
หวาย
อ้อยอ้อยตัดทิ้งเพราะมันเป็นต้นจานต้นสูบเอาสิมันบ่มีมันบ่มีดอกจังซี่ไหมอืมก็เลย
หวายปลา
ซื้อมาเนาะ อุ้ย นี่อยู่ที่เท่า
ส่วนทางนี้เป็นหินงวงช้างนี่อืม
นี่มาเบิ่งหมดนี่คือ
อืม
นี่แหละเขาเรียกว่าหินข้างสีเลย
อืม เป็นงวง คืออยู่เลยอ้าวหินงวงช้าง ก็รูปร่างต่างๆแล้วแต่จินตนาการเอาเนาะ
แม่น
หินช้างสีร้อยห้าสิบเมตรเดี๋ยวเขาจะย่างไปเบิ่งหินช้างสีบ้านี่สุดท้ายแล้ว หลังจากเขาไปเบิ่งหินรูปร่างต่างๆมา
นี่นี่มัน
กล้วยไม้
ไม่ดอก
ทางไปเบิ่งหินช้างสีครับทางนี้ลงไป
เนี่ย โอ้โห ค่อยๆชอบที่
ป้าตรงนี้หินไหม สุดยอดเลย
อ๋อใครเนี่ยขาลงแบบนี้
สวยงาม
พ่อได้นี่
สมอนะ
เอา นี่
สวยงามเลย
เอาจะพอด
ดี
<laughs>
ลี้ลับบ่ ก็จะเย็นนะทางนี้เนาะ
ทำใต้หินเย็นแล้วนี่หิน สวยงามเลยพี่น้อง
ลี้ลับเลย
ป้าด
มันทำทานดันไว้บ่
สวยงามสวยงาม
ดันข้างในมันจะลง
หม่องปฏิบัติธรรมตัวนี่พระพละ
เออ
ชะงอนหินนี่
ปฏิบัติ สถานที่หกโป่งดินซอเออนี่เนี่ยมัน
ฮอบ แห้งนะแห้งนะ
<laughs> อ่า อ่า
เอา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 
ใส่พลัง
อืม
ดันไว้ดีๆได้
<laughs>
อย่าปล่อยได้ลุง
เป็นโป่งบ่นี่โป่งหิน
คือตัวย่ายว่าอีก
เขาว่ามันเป็นโป่งสำหรับอันสัตว์มากินเกลือแร่นี่
นี่เขาเอิ้นมะข่ามะข่าโมงเขาเอิ้น
อ่าอืม
นี่ ต้นมะข่าโมงบักแต่ใหญ่น่ะ
โอ้ใหญ่หรือตัวนี้เนาะ
เออต้นมะข่าเนี่ยมะข่า
มะค่าโมง
เอาอันนี้เราไปอ้อยไฟนั่นบ้านลุงพงษ์อ่ะ
โมง เออต้นมะ
แต่ปอเป๊ะปอเป๊ะ
ต้นมะข่าโมง
โป่งหินนี่เนี่ย
โอ้หินนะ
เออแมนแมนพวกสัตว์อันที่มันกินเกลือกินหยังมันสิมากินแถวนี้ นี่เป็นคราบเป็นโป่งหินสัตว์ป่า
มะค่าโม มะค่าโมงมะค่าโมง
มาข่าโมง
โมง
บ้านเขาเอิ้นมาข่าโมง
ค่าโมง
บักแต่ใหญ่เลยบักแต่ใหญ่
มีมักเส้นใหญ่มักเส้นน้อยบ่ลูก
นี่ แช่น้ำข้าวเดียวมันอ่อน
อ๋อ
คือบักขามเห็นปะ
เส้นทาง
แช่น้ำขึ้นเดียว
เดินชมธรรมชาติครับ
สบาย
โอ้ลมรื่นดีพี่น้อง เหมาะสำหรับมาเดินรีแลกซ์ครับบ่ได้มีลูกมีหลานพามาเดินรีแลกซ์วันหยุด เส้นทางเดินธรรมชาติชมป่าชมหินรูปร่างต่างๆสวยงาม
ใส่มันต้องเจ็ด จนมาเข้าหาที่กลัวที่หกสิบ ใส่มันอยู่หันเนาะ เลย อย่างนั้นเลย
นี่ก็สิมีเป็นคราบเกลือ ขาวๆนะครับสำหรับเป็นโป่งสำหรับสัตว์มากิน สัตว์ป่า ถึงแล้วหินช้างสีโอ้นะโอ้ โหครับ หินช้างสี สวยงาม อันนี้หินหอยนางรมครับเนี่ย หอยนางรมคือว่า หินช้างสีโอ้มันน่าสิเป็นหมอง สร้างมันมันสีโตได้ผมว่านี่ <laughs> มันสูงสิเป็นชะง่อนออกมาเนี่ย เออ สวยงามสวยงาม
เป็นไฮไลท์อุทยาน
นี่
ขนาดใหญ่ สีขาวแทรกสลับด้วย
สวยงามครับหิน
กรวด
หินช้างสี
ของอวดหินเกิด ประวัติธรรมชาติ มาระบายสีโดย หรือหินช้างความเชื่อในสมัย ป่าแถบ ความอุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่า สำคัญนานาชนิดมีสัตว์
อ๋อ
เสียดสีของผิวหนังของช้าง
อาศัย
อ่านี่
ป่า
เออ
อ๋อนี่ ประวัติ หินช้างสีอ๋อ
จึงเป็นที่มาของหินช้าง
นี่เด้ เอาสีข้างเอาหลังมา
ช้าง
อ
เสียดสีของผิวห่
มาสี
า
นัง
สร้างสร้างมาหอดมองชะง่อนนี่
มันขั้น
เอาสีขางมา
มาสีตรงนี้มาสี
มาสีกับตรงนี้อ่าสีตรงนี้แหละครับนี่มันสูงดิ สร้างสัตว์ป่าเนาะ
มองเตา
เขาเลย ก็เลยเอิ้นหิน
มองเตามันก็ได้ยืด
ก็เลยเลยเอิ้นหินสร้างสีอ๋อ
เกาหลัง
ที่มาที่มา
กำลังกำลัง
มันเป็นชะง่อนหิน
หินเก่าหลังของสร้าง
มันนะเป็นน้องมาครับสร้างสร้างขั้นกันเสียเอาสร้างเอาโตมาสีกับหิน
เอาสาธิตสีแบบนี้สีหลัง
ก็เลยหินช้างสี
นี่สีสีสี
อ่า เพราะฉะนั้นบ่แม่นบ่แม่นหินรูปร่างคล้ายสร้างเด้อนี่เป็นมองสร้างเอาสี เอาสีเอาสีขางมาสีมันยังมันขั้น เอาเอาเอา
ได้แล้วคำตอบ
นี่ก็คือคือหินช้างสีครับเป็นจุด ธรรมชาติอยู่อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ เป็นหินรูป ร่างแปลกๆหลากหลายแต่จุดนี้เป็นจุดที่ ตามตำนานบอกว่าสัตว์ป่าพวกช้างนี่ เขามานี่มาเอาลำตัวมาสีกับหินตัวนี้ ก็เลยเรียกหินช้างสี โอ้ทางลงหรือบัน สวยงาม
เอาภาษาอังกฤษให้ฝรั่งเบิ่งเนาะ
อันนี้หินหอยทากตีเนี่ยเอาคือหอยทากวะเนี่ย อ๋อ
อันไหนบ่บ่คือหยังเขาก็บ่ฮู้สิจินตนาการหยังเขาบ่บอก
หินหอยทาก <laughs> ยังบ่ได้ซื้อมา
นี่มันที่นี่ค่อยเชื่อ
ฮะ
เราต้อง เออในต้นไม้นี่รูปหัวใจแต่ก่อนมันเคยรูปหัวใจแต่นี่ ดูทางนี้เหมือนอยู่
อ๋อ
แต่นี่มันไม่รูปหัวใจไม่ค่อยแหว่งแล้ว
<laughs> ต้นไม้ลมหัวใจทีนี้ ว่ากันไป แล้วแต่จินตนาการ
นอกกัน
นี่คือทางหินช้างสีที่เขาเดินลงมาเมื่อกี้ครับพี่น้อง ที่อุทยานแห่งชาติน้ำพอง หินรูปร่างต่างๆโอ้ สวยงาม ครบ เรากำลังสิเดินลงกลับแล้ว เอาอันนี้หินเตางอยครับพี่น้อง <laughs> หินรูปร่างคล้ายเตางอยนี่ นี่มันเป็นรูปเต่าอยู่ข้างบนมันง่อยอยู่ก้อนหิน ก็เลยตั้งชื่อว่าหินเตางอยนี่ เอาเดินกลับแล้วบัดนี้เฮา โอ้ธรรมชาตินี่ สมบูรณ์นี่ กิ้งกือยักษ์ โอ้ดำปึ๊ดเลยนี่ สิ่งแวดล้อมยังดีอยู่ธรรมชาติสมบูรณ์ ครับได้พาพี่น้องมาเที่ยวหินช้างสีเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพอง อำเภอบ้านฝางขอนแก่นครับ
อยู่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
มากับลงอูดป่าโมดป่าพอล่านะครับเป็นไงลงอูดเมื่อยบ่
ผมมวนมวนครับผมทั้งมวลทั้งเมื่อย เออเดี๋ยวพ้อกันพ้อกันทริปหน้านะค
คือเมื่อยแล้วแท้
<laughs> ครับผมครับครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีคร
รับเด้อ พ้อกันทริปหน้าพ้อกันทริปหน้าขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย